เจอชาวเน็ตกระหน่ำแซะแรง เก็ตสึโนวาขออภัย ปรี่ลบโพสต์ เกรงใจแฟนคลับลิซ่า กลายเป็นประเด็นเด็ดเจ็บใจจี๊ด หลังมีดราม่าชาวเน็ตเดือดดาล ลุกฮือกระหน่ำแซะวงดนตรีชื่อดัง เรื่องมันมีอยู่ว่า Facebook Fanpage อย่างเก็ตสึโนวาได้โพสต์ข้อความภูเก็ตจ้างลิซ่าไม่สนใจจ้างเก็ตสึโนวาไปด้วยเหรอครับ หลังจากนั้นไม่ช้าไม่นานก็มีเหล่าชาวเน็ตหัวร้อนนอนไม่ได้ ปรี่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อวงดัง เจ็บแสบชนิดที่เรียกว่ายิ่งกว่าเอาน้ำเกลือมาราดแผลเสียอีก จนแอดมินต้องออกมาชี้แจงว่าเขาแค่อยากเจอแฟนเพลง อยากไปหาคิดถึงทุกคน ซึ่งก็ไม่อาจต้านทานความแรงของชาวเน็ตได้ แอดมินจึงคอมเมนต์ตอบกลับอีกว่า ทัวร์มาแวว แอดไม่ใช่แมนยูนะ ถล่มกันจังเบย ล่าสุดเพจเก็ตสึโนวาได้ลบโพสต์ดังกล่าวแล้ว พร้อมทั้งบอกว่าทางเราขออนุญาตลบโพสต์ภูเก็ต เนื่องจากทางเราเกรงว่าอาจจะทำให้แฟนคลับน้องลิซ่าเกิดความไม่สบายใจที่อ้างอิงถึง ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยครับ ข้อความในโพสต์ดังกล่าว เราแค่อยากจะบอกทุกคนว่าอยากกลับไปเล่นดนตรีแล้วครับ ซึ่งก็ยังมีชาวเน็ตบางคนเข้ามาแซวกับโชว์ในอดีตของวงดังอีกด้วย